จะมาพูดเกี่ยวกับต้นไม้อีกเช่นเคยนะครับ เป็นการ ดูแลต้นไม้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มที่เรา ปักชำไว้ กำลังน่ารักเลย เราจะมาลิดใบนะครับ ที่อยู่โคนๆใบที่แก่แล้ว เพราะว่ามันมีตัว แมงมุมแดงนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยมันมากินมาอยู่ใต้ใบตัวเล็กๆมองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเป็นจุดแค่แดงๆนะครับ แต่ถ้าส่องด้วยกล้องเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นคล้ายๆกับตัวแมงมุม เราก็จะทำให้มันโป่งๆนะครับ ให้แสงเข้าถึง พอแสงเข้าถึงเนี่ยแมงมุมก็จะไม่อยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะใช้ตัว น้ำส้มควันไม้ฉีดเข้าไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองดูครับ ประมาณวันนี้ก็อยู่ประมาณ 7 ต้นนะครับ ต้นที่1นะครับ นี่ครับ เราเห็นต้นใบพวกแก่ๆเงี้ยที่มันติดโคนเราจะเอาออกครับ เพราะว่ามันมี ลายแดงครับอย่างที่บอก ปล่อยไว้ก็ ต้นอาจจะโทรมเปล่าๆนะครับ แล้วก็อาจจะหยุดการเจริญเติบโตได้ นี่ครับ อย่างกิ่งอย่างเงี้ย กิ่งอย่างเงี้ยมันขึ้น ข้างใน เราไม่ใช้นะครับ เราก็เอาออก เดี๋ยวอาจจะต้องใช้ยาเคมีผสมนะครับ แล้วก็ฉีด ทุกๆเดือนนะครับ ทุกๆเดือน แมงมุมแดงเนี่ยยังไม่น่ากลัวเท่าเพี้ยนะครับ ถ้าเพี้ยลงเนี่ย เพี้ยแป้งลงเนี่ย ตายได้เลยนะครับ มันอยู่ข้างใต้นะครับ เราเอาไม่เอาครับ ปล่อยไว้ วิธีการ ดัดต้นพวกนี้ครับ ก็คือสมมติเดือนแรกหรือว่าสัปดาห์แรกนะครับ เราเข้าลวดไปแล้วก็งอพอผ่านไปสัก2สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย เราก็มา ดัดอีกทีหนึ่งนะครับ คือดัดทีละนิด เริ่มอมลวด อย่างเงี้ยเริ่มอมละ เดี๋ยวอีกสัก เดี๋ยวผมอันนี้ยังไม่เอาออก สักอาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ย สัก2อาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาเอาออกอีกทีหนึ่ง ชุดนี้ ก็ผมพยายามเลี้ยงให้ได้ขนาดประมาณราวๆนิ้วก้อยนะครับ ลำต้นข้างล่างที่โคนเนี่ย ทรงใหม่เลยครับ เมื่อกี้ เราหยุดวิดีโอแล้วก็นั่งดูว่าเอ้ยมันอาจจะ ตัดก็เป็นทรงที่มัน แปลกไปเลยแปลกถึงว่ามีความสวยงามของมันเองแล้วก็เป็นลายเส้นของเรานะครับก็คือ เป็นทรงแบบนี้จะเอากิ่งนี้ไขว้กับกิ่งนี้นะครับก็กิ่งนี้ไขว้กับกิ่งนี้ เป็นการเล่นล้อกันระหว่างกิ่งนะครับ ให้เกิด มิติ ข้อดีของการดัดตั้งแต่เล็กๆนี่ก็คือเนี่ยเราสามารถที่จะดัด แบบ ฟรีสไตล์ได้เลยว่า เราอยากได้ทรงแบบไหนอะไรเงี้ยเรา จินตนาการขนาดไหนคือต้นไม้ มันเปิดมากกว่านะครับแต่ถ้าเราเอากิ่งใหญ่มาดัดเนี่ย มันทำแบบนี้ไม่ได้ครับมันจะหักก่อน ถ้าเราทำตั้งแต่เล็กๆเงี้ย เราดัดฟรีสไตล์ได้หมดเลย ว่าเราจะ ดัดแบบไหนนะครับ มันเป็นไปตามจินตนาการเราได้เลยหมดเลย แต่ถ้าเป็น กิ่งเล็กๆกิ่งแบบกิ่งใหญ่แล้วเงี้ยมันทำไม่ได้ ต้นแรกก็ ลักษณะ แต่ระดับครึ่งขึ้นบนแล้วก็มีกิ่งสลับกันนะครับอาจจะใช้เทคนิค กิ่ง อ้อมกลับไปแล้วก็สลับกันนะครับ อยู่ด้านหลัง ต้นที่สอง อาจจะเป็นมุมนี้ นี้นะครับ ขัดกิ่งนี้ออก จะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับต้นที่สอง เรียง ทำขนาดกิ่ง ก่อนแล้วก็ มาเคล้าลวดอีกทีหนึ่งนะครับ ดูต้นที่สาม ต้นนี้เรา เคยเข้าไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าสภาพกิ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจะเอาใบแก่ๆ ที่อยู่ตามโคนออกก่อน ผมพยายามเคลียร์โคนให้มันโล่งๆไว้ก่อนนะครับ ที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าเราดัดมา เรื่อยๆนะครับไม่ได้ทำทีเดียว ทำทีละนิดครับดัดวันละนิดอะไรเงี้ย มันก็จะกิ่งก็จะอ่อนให้เรา ดัดได้ง่ายๆนะครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอากิ่งเนี้ยครับจะเอาออกหรือว่ายังไงดี จบน่าจะจบเราตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราตัดออก อีกให้มันโตก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราตัดออก อันนี้ก็ ครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้จะดูน่ารักขึ้นมาหน่อย มีความบิดงอเยอะเลยนะครับ โอเคครับ ต้นนี้จะ ทรงคล้ายๆแบบเดิมนะครับ แต่ว่า เปลี่ยนตรงที่ เราจะตัดพุ่มตรงนี้กับพุ่มตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เราจะลากยาวไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงที่มันเป็น เราดึงจุดเด่นนะครับ ไอ้ต้นนี้ ไม่โดน ไม่ค่อยมีตัวลายแดงนะครับ ไม่ใช่ลายแดงแมงมุมแดงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ตรงเนี้ย เราตัดออกนะครับ เพราะว่า ให้มาเลี้ยงฝั่งข้างบนแทน เราจะโกนตรงนี้ออก แล้วก็ เน้นลีลาตรงนี้นะครับ ที่ว่ามันบิดขึ้นตรงนี้ แล้วก็วกกลับ อย่างนี้ นี่นะครับ เราก็จะเน้นลีลาตรงนี้แทน แล้วก็ มา เน้นความโค้ง ของปลายนะครับ ที่เรายังดัดได้นะครับ ก็จะเป็น2เส้นนะครับ โคนข้างหน้านะครับ โชว์กิ่งตรงนี้ แล้วเราก็จะมีใบปิด ข้างหลัง ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะตั้งยอดประมาณตรงนี้ ต้นจะประมาณแค่นี้ครับ แค่ฝ่ามือ ต้นจะแค่ฝ่ามือ โอเคครับ เรียบร้อย ต้นที่ 4 ต้นนี้ก็จะมี ลักษณะความเป็นช่อเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ต้นที่ 5 นะครับ อันนี้เราจะแค่ริดใบออกแล้วก็ จะไม่เข้าลวด อะไรนะครับ ริดใบ แก่ๆออกแค่นั้นครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่า เล่นได้ขนาดไหน ต้องเข้าลวดแล้วก็ดัดแบบนี้ต้อง พยายามเช็คให้ดีนะ ว่า ลวดมันอม เนื้อไม้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าอมเนื้อไม้เนี่ย แผลมีแผลเนี่ยมันใช้เวลาอย่างต่ำก็ 6 เดือนนะครับกว่าจะอม กลุ่มนี้ผมจะทำเป็น free form นะครับ free form free form หมายถึงว่าเป็นทรงที่ หลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่ 1 2 3 หรือว่าทรงต้นใน ตำรานะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะดัด ให้มันตั้งตรงไว้ก่อน ให้มีความโค้ง ของกิ่งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะทำ เป็น free form แบบไหนดีครับ โอเค เรียงกิ่งใหญ่ลงไป โอเค ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น simple simple นะครับ ตัดทดแล้วก็ เรียงยอดใหม่ ตั้งโครงกันต่อไปครับ ต้นที่6ครับ ลงดินเนี่ยธันวาแล้วก็ ช่วงต้นมีนาแล้วก็แต่งใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้เราเพิ่งแต่ง ใบไหม้นะครับผมว่า อาจจะผมใส่ 16 16แรงไปใบเลยแบบ ใบบวมเลย <laughs> ไปใส่ปุ๋ย ไอ้16 16 16นะครับ ลู่ลงมานะครับ แล้วก็มาดูว่ากิ่งไหนที่เราจะใช้บ้างกิ่งนี้ กิ่งข้างใต้เนี่ยเราไม่เอา โอเคทีนี้เรามาพิจารณาว่า เรา จะเล่นกิ่งไหนกันดีนะครับ อย่างนี้ ปั๊บเราวกกลับ กิ่งต้องเทไปฝั่งโน้นนะครับ อย่างนี้ ไม่ค่อย จะสมบูรณ์นะครับ ก็ตัดแล้วให้มันแตกไป กิ่งเนี้ยเก็บพวกเนี้ยเราขอปล่อยไว้ก่อน อันนี้เราเลี้ยง ให้มันใหญ่นะครับ จะเล่นฝั่งนี้ ตอนที่ ต้นแข็งแรงแล้วเรามาพิจารณาอีกทีนึงครับว่าจะเล่น กิ่งไหนดีนะครับ จบแล้วนะครับ ถ้าไม่นั้นอ่ะก็คือ เราสร้างฝั่งนี้ สร้างฝั่งนี้ แล้วให้ฝั่งเนี้ยเป็นสร้าง ยาวๆไปเลยหรือ สร้างทรงแบบนี้แล้วก็ยิงขึ้น ยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอ บิดเอี้ยวฝั่งนู้นแล้วก็เอี้ยวฝั่งนี้ อันนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่า จะ ทำทรงไหนกันต่อไปนะครับ เริ่มปวดตาแล้วครับตอนสุดท้ายละของวันนี้พอ วันนี้ผม ม้วนขึ้นทรงไว้ก่อนตอนนั้น มันดัด ไม่ได้ตัวเนี้ย เลยต้องดัดออมใหญ่เพราะว่าดัดไม่ได้ครับ กิ่ง มันแข็งเกิน ถ้าดัดแบบนี้ก็คือจะหักนะครับเดี๋ยวผมขอรีดไปก่อนนะครับ โอเคต้นสุดท้ายนะครับ ก็จะแต่งประมาณนี้ก่อน กิ่งนี้ยัง จะมาเล่นแถวๆตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมปล่อยให้มัน ฟูขึ้นมานิดนึงนะครับ ยังไม่ดัดนะครับ ก็อันนี้ไม่กิ่งตรงนี้ปิด ขึ้นมาตรงนี้อันนี้ไปข้างหลัง อันนี้มาตรงนี้อันนี้มานี้อันนี้ช่วย กับตรงนี้นะครับ อันนี้อาจจะเอาออกแต่ว่าเดี๋ยวตั้งไปก่อน โอเค ตรงนี้จะ เป็น แบบ ม้วนขึ้นแล้วก็จบ ถ้าจะจบสูงสูงหน่อยครับ จบประมาณนี้ อาจจะจบแถวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะโกนออก อาจจะทำเป็นซากนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าซากก็เล่นฝั่งนี้แล้วก็ ทำซากขึ้นไป